สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแฮนด์จักรยานในบทที่ 7 นะครับ ขั้นแรก มาที่คำสั่งสเก็ตนะครับ เลือก front plane จากนั้นทำการสเก็ต ดังนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปทำการกำหนดขนาดให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ 75 นะครับ มุม 2 เส้นนี้ ทำกันที่ 155 ครับ ความยาว 100 ก่อนจะกำหนดขนาดเส้นนี้ให้เราสร้าง center line ด้วยก่อนนะครับ ในแนวนอน จากนั้นกำหนดขนาด เส้นกับ center line ที่เราสร้างขึ้นมาเป็น 10 องศานะครับทำมุม 10 องศา และมีขนาดความยาวเป็น 150 ครับ เราจะได้ตามรูปนะครับ จากนั้นทำการ fillet มุมนี้นะครับ รัศมี 80 ก็ติ๊กถูกไปครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการกด End Sketch ออกไปนะครับ เราจะได้เส้นตามรูป จากนั้นทำการเลือก plane นะครับ การสร้าง plane reference ที่ 1 นี้นะครับ เลือกเส้นก่อน สัมผัสกับเส้น แล้ว reference ที่ 2 เลือกที่ปลายจุดตรงนี้ครับ เราก็จะได้ plane ที่ตั้งฉากกับ จุดนั่นเอง โอเคครับ แล้วก็ติ๊กถูกไป ขั้นตอนต่อไปจะทำการสร้างวงกลม นะครับ เลือก plane นี้นะครับ จุดศูนย์กลางก็จุดของวงกลมนี้ โอเคนะครับ และทำการคำนวณขนาดวงกลมที่เราสร้าง ให้มี diameter เท่ากับ 25 ครับ โอเคครับ จะได้ดังรูป จากนั้นเราจะทำการ ใช้คำสั่ง sweep นะครับ อันนี้คือชิ้นงานแล้วก็อันนี้คือ ทางเดินนะครับ ทางเดินไปตามเส้น แล้วก็ ให้เราเลือกความหนาตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ชิ้นงานนี้มีขนาดความหนา 1 มิล เพราะว่าเป็นแฮนด์จักรยานมันเป็นชิ้นงานลักษณะท่อกลวงนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ เราก็จะได้ครึ่งหนึ่ง จากนั้นจะใช้คำสั่ง mirror นะครับ และหน้านี้เลือก right plane ไปเลยครับ โอเคนะครับ แล้วก็ชิ้นงานก็คือชิ้นงานที่เรา swap เมื่อกี้ทั้งชิ้นนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก เราก็จะได้ แฮนด์จักรยานแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟ โอเคนะครับ ผมขอจบการบรรยายแฮนด์จักรยานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ